สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เมื่อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง แอร์โฟร์ นะครับ ว่า แอร์โฟร์ นี่มีความสำคัญมากน้อยส่ำใดนะครับ แอร์โฟร์ นี่ก็เป็นตัวจับอากาศนะครับ เป็นตัวจับอากาศ ก่อนจะเข้ากรองนะครับ ถ้าสกปรกนะครับ ถ้าแอร์โฟร์สกปรกนี่ รถก็แล่นบ่ออกคือกันครับพี่น้อง เดี๋ยวลองมาเบิ่ง เดี๋ยวจะพาพี่น้องถอดทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดแล้วรถก็สิแล่นดีขึ้นครับพี่น้อง ตัวนี้ก็มีส่วนมีความสำคัญนะครับ เดี๋ยวลองแกะออกไปเบิ่งนะครับพี่น้อง ตัวนี้สำคัญนะครับ เป็นตัววัดระดับการไหลเวียนของอากาศนะครับ เข้าสู่กรอง เข้าสู่ไอดีนะครับ เดี๋ยวทำการแกะออกไปเช็ดทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ของผมก็บ่ค่อยได้เช็ดหลายปีแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในนะครับ ข้างในมันจะเป็นคือตาตั๊กแตนเนี่ยครับพี่น้อง ตาตั๊กแตนใสๆนะครับ ถ้ามันสกปรกแล้ว เฮาสิแนมบ่ใสนะครับ เฮาต้องไปทำความสะอาดไปเช็ดออก จะทำให้อากาศไหลเวียนดีขึ้นนะครับ มา เดี๋ยวถอดก่อนครับพี่น้อง มาครับ แกะออกมาแล้วนะครับพี่น้อง หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ แอร์โฟร์ เราจะต้องทำความสะอาดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ มันจะมีตาอยู่นี่ครับ มันจะมีตาอยู่ข้างล่างนี่ เห็นขาบ่ครับพี่น้อง ขาสีใสๆนี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอากระดาษทิชชู่นะครับ ค่อยๆเช็ดออกตรงนี้นะครับ นี่แหละ จะมีหัวอยู่นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับ แทงเข้าไปแล้วครับพี่น้อง ก็ค่อยๆเช็ดนะครับ ค่อยลากซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ เช็ดออกอย่างแบบนี้นะครับ เฮาเช็ดแล้วนะครับ เช็ดแล้วเฮาเบิ่งพี่น้อง นี่ ตาใสๆอยู่เลยครับนี่ ตาใสแล้วนะครับ ตาใสแล้ว ก็เอากลับไปใส่คืนครับพี่น้อง ไป เสียบใส่ก่อนนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ เรียบร้อยนะครับ เวลามันจับอากาศ อากาศสกปรกแน่นะครับ มันจับอากาศแน่ แล้วหัวมันนะครับ หัวคือตาตั๊กแตนนะครับ มันสิดำ ดำแล้วก็รถแล่นบ่ค่อยออก จับอากาศบ่ค่อยดี เราต้องถอดมาเฮ็ดทำความสะอาดครับ เพื่อที่จะได้วัดอากาศได้ดีขึ้นนะครับ ได้ให้อากาศหมุนเวียนได้ดีขึ้น หมุนเข้ากรอง หมุนเข้าไอดีได้ดีขึ้นนะครับ มันก็มีส่วนหมดนะครับพี่น้อง ขนาดสายน้อยๆ ขาดในรถนี่ก็คือแล่นบ่ได้เลยครับ โอเคครับพี่น้องครับ ทำความสะอาดเรียบร้อย ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ